คลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอด ออกตรวจคัดกรองสุขภาพนักเรียน โรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้วสังกัดเทศบาลนครแม่สอดค่ะ
ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดมอบหมายให้นายธีรยุทธ์ฉันติกุลรองนายกเทศมนตรีสั่งการให้นายเฉลิมเกียรติปัญญาสว่างผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครแม่สอดจัดเจ้าหน้าที่พยาบาลพร้อมเจ้าหน้าที่สาธารณสุขชุมชนคลินิกชุมชนอบอุ่นนำโดยนางสาวสารนิชชุ่มเย็นพยาบาลวิชาชีพชำนาญการนางสาวพิมลพันธ์กิติเงินพยาบาลวิชาชีพชำนาญการนางสาวสุกัญญาศาสนาวงศ์พยาบาลวิชาชีพนางสาวปรางทองศรีนิ้วงามนักวิชาการสาธารณสุขปฏิบัติการและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขชุมชนคลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอดออกปฏิบัติหน้าที่ตรวจสุขภาพพร้อมฉีดวัคซีนควบคุมป้องกันโรคให้กับเด็กนักเรียนโรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้วสังกัดเทศบาลนครแม่สอดโดยมีนางวาสนาเบ้านีรองผู้อำนวยการรักษาการตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้วจัดคณะครูนำนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 เข้ารับการตรวจสุขภาพพร้อมรับการฉีดวัคซีนป้องกันควบคุมโรคจากทางเจ้าหน้าที่คลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอดเนื่องจากในช่วงนี้เป็นการเฝ้าระวังและควบคุมการแพร่ระบาดการเกิดผลกระทบจากโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 จากประเทศเพื่อนบ้านทางดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดได้รับคำสั่งจากทางนายพงษ์รัตน์พิรมรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตากให้ดูแลเฝ้าระวังการเกิดผลกระทบจากโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 จากประเทศเพื่อนบ้านซึ่งอำเภอแม่สอดมีเขตแดนติดต่อกับประเทศสหภาพเมียนมาทางคณะผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอดมีความห่วงใยในสุขภาพของชาวชุมชนและเด็กนักเรียนจึงได้จัดเจ้าหน้าที่พยาบาลและเจ้าหน้าที่คลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอดออกตรวจคัดกรองสุขภาพนักเรียนในสถานศึกษาสังกัดเทศบาลนครแม่สอดโดยมีการฉีดวัคซีนป้องกันโรคหัดเยอรมันคางทูมวัคซีนป้องกันโรคคอตีบบัดทะยักพร้อมเข้มนักเรียนที่เข้ามาเรียนใหม่ในสถานศึกษาสังกัดเทศบาลนครแม่สอดและทางเจ้าหน้าที่คลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอดจะออกปฏิบัติงานตรวจสุขภาพนักเรียนพร้อมฉีดวัคซีนป้องกันควบคุมโรคในวันที่ 25 ธันวาคม 2563 ที่โรงเรียนเทศบาลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครแม่สอดตามลำดับต่อไป